พามากินหม้อไฟฉงชิ่ง ที่ร้านตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับ ร้านนี้ชื่อว่าไทยสไปซี่นะครับ อยู่บริเวณแถวสาทรนี่เอง สามารถทานได้ 2 ชั่วโมงนะครับ ราคาสตาร์ทเริ่มต้น 259 399 แล้วก็ 599 ครับ เราสามารถเลือกทานได้หลากหลายมากๆเลย ของดีมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นเนื้อ เซตที่หมอทานเนี่ยจะอยู่เซตที่ 399 ยังไม่รวมน้ำซุปนะครับ ตัวน้ำซุปสามารถเลือกได้ว่าจะเอา 1 น้ำซุป หรือ 3 น้ำซุปก็ได้ เราสามารถเลือกได้ตามประเภทน้ำซุปด้วย ใครที่ไม่กินวัวก็มีน้ำซุปแบบไทยแบบหมูด้วยนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ และก็ยังมีกุ้งแบบแกะเปลือกด้วย ต้องบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็อร่อยมากๆ กินได้ 2 ชั่วโมง แบบจุกๆเลยทีเดียวสำหรับที่นี่ใครไม่ใช่สายน้ำอัดลมไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ เขามีน้ำให้คุณบริการอยู่ในเซ็ตแพ็กเกจอยู่แล้ว เด็กถ้าไม่ถึง 120 เซนทานฟรีด้วยนะ แต่ถ้าสูง 121 ถึง 140 เซนเขาก็ลดราคาให้เหลือ 199 เองสำหรับ 140 เซนขึ้นไป ก็เป็นราคาผู้ใหญ่นะครับ ที่จอดรถอยู่ด้านหลังร้าน จอดได้ประมาณ 10 คัน ใครอยากมาเปิดทุกวันครับ 11 โมงถึงตี 2เลย แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเดินทางโดยรถไฟฟ้า ลงสถานีสุรศักดิ์เดินหรือนั่งรถมาก็ได้นะ